ดีจ้า สวัสดีจ้า ป้าคนเดิมจ้า นะ วันนี้พอดีอ่ะ ป้ามาทำผมนะจ๊ะ มาเสริมสวยนะ คือป้าเป็นคนที่แบบตัดผมอ่ะ 100 ครั้งไม่เคยได้ทรงเดิมนะจ๊ะ ได้ทรงใหม่ 100 ทรงตลอดนะจ๊ะ พอดีร้านที่เขาตัดผมให้อ่ะ เป็นร้านของคนแขกอะจ้ะนะ ที่คนอาหรับนะจ๊ะนะ พวกนี้เขาจะมาเป็นชุดนะจ๊ะ ก็คืออายุเขาเนี่ยจะน้อยกว่าป้า 10 กว่าปีนะ แต่เขาก็บรรลุนิติภาวะกันหมดแล้วนะจ๊ะนะ คือคนที่เขาตัดให้ป้าเนี่ย ก็แอบเหล่ป้าอยู่นะ คนเนี้ยก็เหมือนเขาจะอยากซี้ป้าอยู่นะ ก็แอบมองป้าหลายครั้งนะ ตัดไปเขาก็สีป้าไปนะจ๊ะ แต่ก่อนขึ้นโต๊ะอ่ะ เขาก็ขอป้าไปดูดบุหรี่ก่อนนะ ค่อยมาขึ้นโต๊ะนะ กลับมาเนี่ยป้าก็ได้กลิ่นบุหรี่ผสมกับยาเขียวอะจ้ะ นะ นะจ๊ะ พอเข้าใจนะจ๊ะ ผักเขียวอะจ้ะ นะ ป้าก็ได้กลิ่นนะ เออ มันก็แอบโชยแอบแรงเหมือนกันนะ ป้าก็พอจะเพลิดเพลินไปกับเขานะจ๊ะ นะ สักพักหนึ่งป้าก็เริ่มเคลิ้มนะ เคลิ้มไปเคลิ้มมาป้าก็ง่วงนะจ๊ะ นะ ป้าก็แอบเวียนหัวนะจ๊ะ แล้วพอดีที่จอดรถป้าจ้ะ เขาให้จอดฟรีไม่เกิน 1 ชั่วโมงนะจ๊ะ สมัยก่อน 2 ชั่วโมงไม่เก็บตังค์ ป้าต้องรีบกลับมานะ ป้าก็มาเลทนะจ๊ะ มาถึงนี่ก็ 4 นาทีละ ดีที่เจ้าที่เขายังมาไม่ถึงนะจ๊ะ ไม่งั้นเนี่ยเขาเก็บตังค์ป้านะ ไม่งั้นป้าเสียตังค์เพิ่มนะ แพงกว่าค่าตัดผมนะจ๊ะ นะ แล้วป้าก็รีบมาซื้อของที่ซุปเปอร์มาร์เก็ตนะจ๊ะ เพราะว่าวันนี้ป้ามีนัดทานข้าวนะจ๊ะ ป้าก็จะทำสุดฝีมือป้าไปเสิร์ฟเขานะจ๊ะ เผื่อเขาอยากจะกินป้าเพิ่มนะ ไปแล้วจ้านะ